กันและกันนะคะ ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ก็เราชาว creator หรือเราชาว Facebook ทุกคนทุกท่านนะคะ นี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะขอให้มีความสุขในทุกตาเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ ตก ตอนนี้เช้าเราก็มานั่งเฝ้า หม้อนึ่งข้าวนะคะ เรากำลังนึ่งข้าวเราก็จะดื่มกาแฟไปด้วยทานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะท่ามกลางบรรยากาศ นี่ค่ะ ก็ไม่มีกลิ่นอะไรหรอกค่ะทุกคน แต่นี่เป็นคนชอบที่ว่า <laughs> จะกินอะไรชอบหยิบมาดมก่อน <laughs> แก้วมังกรแล้วก็ขนมปังนะคะ แล้วก็กาแฟนะคะเกษตรกรสวนยางพารานะคะ ก็จะไม่สามารถไป ทำงานในสวนยางพาราได้นะคะ เราก็ ปลูกผักอะไรไปนะคะสำหรับเราก็เป็นเกษตรคนมาทักทายกันเหมือนเดิมทุกๆวันนั่นแหละค่ะ พูดคุยกันคุยกันดื่มกาแฟไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ทานไปคุยไปก็ได้นะคะทักทายพี่ทักทายน้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะ ส่งกำลังใจถึง แทมแทมแทมตะระดำแทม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 นะคะ แก้วมังกรสวยๆนะคะ ทุกคน ใครชอบทานแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะทาด้วยอ่าเขาเรียกอะไรนะโรยด้วย นมนะคะ ขนมปังโรยด้วยนมเนาะ เพื่อนๆชอบแบบไหนพอเพียงแบบผสมผสานนะคะอ่าเขาเรียกว่า อ่า ปลูกผักทานเองเนาะอันไหนที่เราปลูกได้เราก็ปลูก นี่ค่ะ ก็ไม่มีกลิ่นอะไรหรอกค่ะทุกคนแต่พอเพียงแบบผสมผสานนะคะอ่าเขาเรียกว่า อ่า ปลูกผักทานเองเนาะอันไหนที่เราปลูกได้เราก็ปลูกแล้วเราก็จะทาด้วยอ่าเขาเรียกอะไรนะโรยด้วย นมนะคะ ขนมปังโรยด้วยนมเนาะ เพื่อนๆชอบแบบไหนค่ะเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ กันและกันนะคะ ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ก็เราชาว creator หรือเราชาว Facebook ทุกคนทุกท่านนะคะ นี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะขอให้มีความสุขในทุกตก ตอนนี้เช้าเราก็มานั่งเฝ้า หม้อนึ่งข้าวนะคะ เรากำลังนึ่งข้าวเราก็จะดื่มกาแฟไปด้วยทานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะท่ามกลางบรรยากาศ แทมแทมแทมตะระดำแทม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 นะคะ แก้วมังกรสวยๆนะคะ ทุกคน ใครชอบทานแบบไหนเลือกได้เลยนะคะอากาศธรรมชาติมีเสียงเขียดบ้างเสียงนกบ้างอาจจะได้ยินเสียงนกบ้างนะคะ เป็นบางครั้งเสียงไก่บ้างเป็นบางครั้งเพราะเราอยู่บ้านสวนนะคะ ทุกคนก็มาทำเกษตรกรสวนยางพารานะคะ ก็จะไม่สามารถไป ทำงานในสวนยางพาราได้นะคะ เราก็ ปลูกผักอะไรไปนะคะสำหรับเราก็เป็นเกษตร นี่ค่ะ ก็ไม่มีกลิ่นอะไรหรอกค่ะทุกคนเป็นกันและกันนะคะส่งกำลังใจให้กันนะคะ ก็เราชาวครีเอเตอร์หรือเราชาว Facebook ทุกคนทุกท่านนะคะนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะขอให้มีความสุขในทุกคนมาทักทายกันเหมือนเดิมทุกๆวันนั่นแหละค่ะ พูดคุยกันคุยกันดื่มกาแฟไปด้วยคุยไปด้วยนะคะทานไปคุยไปก็ได้นะคะทานกาแฟยามเช้านะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบทานอะไรนะคะมีแก้วมังกรนะคะแล้วก็ขนมปังนะคะอากาศธรรมชาติมีเสียงเขียดบ้างเสียงนกบ้างอาจจะได้ยินเสียงนกบ้างนะคะเป็นบางครั้งเสียงไก่บ้างเป็นบางครั้งเพราะเราอยู่บ้านสวนนะคะทุกคนก็มาทักกันและกันนะคะส่งกำลังใจให้กันนะคะ ก็เราชาวครีเอเตอร์หรือเราชาว Facebook ทุกคนทุกท่านนะคะนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะขอให้มีความสุขในทุก สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้นี่ก็จะพาทุกคนมาทาน ขนมปังนะคะขนมปังปิ้งแล้วก็แล้วเราก็จะทาด้วย เขาเรียกอะไรนะโรยด้วย นมนะคะขนมปังโรยด้วยนมเนาะ เพื่อนๆชอบแบบไหนจิบกาแฟไปด้วยดีกว่า ค่ะมาทานกามาทานขนมปังด้วยกันดื่มกาแฟด้วยกันค่ะทุกคนนะคะยามเช้านะคะ นี่นะคะเลือกเลยนะคะ ก็ เช้าเช้าค่ะก็มีแก้วมังกรนะคะเพื่อนๆอยากกินแบบไหนคะอยากกินขนมปังปิ้งหรือว่าอยากกินแก้วมังกรนะคะแล้วก็มี กาแฟค่ะกันและกันนะคะส่งกำลังใจให้กันนะคะ ก็เราชาวครีเอเตอร์หรือเราชาว Facebook ทุกคนทุกท่านนะคะนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะขอให้มีความสุขในทุกๆคนมาทักทายกันเหมือนเดิมทุกๆวันนั่นแหละค่ะพูดคุยกันคุยกันดื่มกาแฟไปด้วยคุยไปด้วยนะคะทานไปคุยไปก็ได้นะคะทาน ชื่นใจค่ะ โอเคค่ะทุกคน ทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แทมแทมแทมตะระดำแทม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 นะคะแก้วมังกรสวยๆนะคะทุกคน ใครชอบทานแบบไหนเลือกได้เลยนะคะนี่นะคะเลือกเลยนะคะ ก็ เช้าเช้าค่ะ แทมแทมแทมตะระดำแทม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 นะคะแก้วมังกรสวยๆนะคะทุกคน ใครชอบทานแบบไหนเลือกได้เลยนะคะนะคะ วันนี้เราก็มีแก้วมังกรค่ะแก้วมังกร อันนี้เป็นสีแดงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปอกแก้วมังกรกัน นี่ค่ะ ก็ไม่มีกลิ่นอะไรหรอกค่ะทุกคนแต่ปลูกเนาะอันไหนที่เราปลูกไม่ได้เราก็ ซื้อเขากินนั่นแหละค่ะทุกคน ชื่นใจค่ะ โอเคค่ะทุกคน ทักทายเพื่อนๆแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะปลูกเนาะอันไหนที่เราปลูกไม่ได้เราก็ ซื้อเขากินนั่นแหละค่ะทุกคน มีใครชอบทานแก้วมังกรบ้างคะ นี่ค่ะ มีใครชอบทานแก้วมังกรบ้างคะ นี่ค่ะ ค่ะเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แทมแทมแทมกระดำแทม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 นะคะ แก้วมังกรสวยๆนะคะทุกคน ใครชอบทานแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ แทมแทมแทมกระดำแทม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 นะคะ แก้วมังกรสวยๆนะคะทุกคน ใครชอบทานแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ มีใครชอบทานแก้วมังกรบ้างคะ นี่ค่ะ ตก ตอนนี้เช้าเราก็มานั่งเฝ้า หม้อนึ่งข้าวนะคะ เรากำลังนึ่งข้าวเราก็จะดื่มกาแฟไปด้วยทานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะท่ามกลางวันนี้นะคะ เลือกเลยนะคะ ก็ เช้าเช้าค่ะทักทายพี่ทักทายน้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนะคะ ส่งกำลังใจถึงทุกคนมาทักทายกันเหมือนเดิมทุกๆวันนั่นแหละค่ะ พูดคุยกันคุยกันดื่มกาแฟไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ทานไปคุยไปก็ได้นะคะท่านทุกวันทำงานของเราอย่างมีความสุขของเราแต่ละคนแต่ละท่านบทบาทหน้าที่ก็ต่างกันนะคะ อย่างของนี้เนี่ยเป็นชาวเกษตรกรเนาะถ้าฝนตกแบบนี้เช้าตก ตอนนี้เช้าเราก็มานั่งเฝ้า หม้อนึ่งข้าวนะคะ เรากำลังนึ่งข้าวเราก็จะดื่มกาแฟไปด้วยทานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะท่ามกลางบรรยากาศมีแก้วมังกรนะคะ เพื่อนๆอยากกินแบบไหนคะอยากกินขนมปังปิ้งหรือว่าอยากกินแก้วมังกรนะคะ แล้วก็มี กาแฟค่ะ กาแฟยามเช้านะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบทานอะไรนะคะ มีแก้วมังกรนะคะ แล้วก็ขนมปังนะคะเราเกษตรกรสวนยางพารานะคะ ก็จะไม่สามารถไป ทำงานในสวนยางพาราได้นะคะ เราก็ ปลูกผักอะไรไปนะคะสำหรับเราก็เป็นเกษตรแล้วเราก็จะทาด้วย เขาเรียกอะไรนะโรยด้วย นมนะคะ ขนมปังโรยด้วยนมเนาะ เพื่อนๆชอบแบบไหน แทมแทมแทมกระดำแทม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 นะคะ แก้วมังกรสวยๆนะคะทุกคน ใครชอบทานแบบไหนเลือกได้เลยนะคะและกันนะคะ ส่งกำลังใจให้กันนะคะ ก็เราชาวครีเอเตอร์หรือเราชาว Facebook ทุกคนทุกท่านนะคะ นี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเนาะขอให้มีความสุขในทุกแปรยามเช้านะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบทานอะไรนะคะ มีแก้วมังกรนะคะ แล้วก็ขนมปังนะคะทักทายพี่ทักทายน้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนเดิมนั่นเลยค่ะนะคะ ส่งกำลังใจถึงค่ะเฮงๆปังๆกันทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ ทักทายพี่ทักทายน้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเหมือนเดิมนั่นเลยค่ะนะคะ ส่งกำลังใจถึงกันนะคะ วันนี้เราก็มีแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกร อันนี้เป็นสีแดงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปอกแก้วมังกรกันนี่เป็นคนชอบที่ว่า <laughs> จะกินอะไรชอบหยิบมาดมก่อน <laughs> แก้วมังกรแล้วก็ขนมปังนะคะ แล้วก็กาแฟนะตก ตอนนี้เช้าเราก็มานั่งเฝ้า หม้อนึ่งข้าวนะคะเรากำลังนึ่งข้าวเราก็จะดื่มกาแฟไปด้วยทานไปด้วยคุยไปด้วยนะคะท่ามกลางวันนี้นะคะเลือกเลยนะคะ ก็ เช้าเช้าค่ะสวยงามมากๆค่ะ มีประโยชน์ด้วยค่ะทุกคนนะแก้วมังกรเนาะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้นี่ก็จะพาทุกคนมาทาน ขนมปังนะคะขนมปังปิ้งแล้วก็ แทมแทมแทมกระดำแทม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 นะคะแก้วมัง